TMK28 เล่าข่าวประจำวัน สิ้นแล้วหลวงปู่มีฐิตสาโรเกจิอายุยืนที่สุดในภาคอีสานสิริอายุ 113 ปี วันที่ 5 มกราคม 68 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพระราชมงคลวัชรินทร์หรือหลวงปู่มีฐิตสาโรอดีต เจ้าอาวาสกิติมศักดิ์วัดโพนทองต่อด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ได้มรณภาพลงแล้ว ด้วยอาการสงบเมื่อเวลา 2:30 น.ของคืนที่ผ่านมาหลังจากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ด้วยอาการป่วยหอบเหนื่อย หมดแรงอ่อนเพลียและโรคความดันรวมทั้งปัสสาวะไม่ออกรักษาอาการอาพาธมาร่วม 3 อาทิตย์ แม้ทีมแพทย์พยาบาลจะพยายามรักษาและยื้อชีวิตหลวงปู่มีอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม ทั้งฉีดยากระตุ้นความดันต่างๆก็ไม่เป็นผล หลวงปู่มีมรณภาพลงอย่างสงบสิริอายุ 113 ปี 37 พรรษา ซึ่งหลวงปู่มีฐิตสาโรเดินไม่ได้มาร่วม 2 ปีแล้ว ด้วยโรคชราจึงต้องใช้รถเข็นในการเดินทาง โดยมีลูกศิษย์คอยติดตามเข็นรถไปตามกิจนิมนต์ต่างๆ สำหรับหลวงปู่มีเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุมากที่สุด ในภาคอีสานแม้จะไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างแต่ชาวบ้านในพื้นที่รู้จักดีในเรื่องพระสงฆ์ที่มีวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่เคยเสื่อมเสีย วัตถุมงคลของหลวงปู่มีพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ทราบดีว่าเคยมีชาวบ้านคล้องพระเครื่องของหลวงปู่มีแล้วรถบรรทุกอ้อยคว่ำและเคยมีรถยนต์ชนกันแต่เหลือเชื่อคนขับกลับรอดปลอดภัยไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อย ประวัติหลวงปู่มีเกิดวันที่ 1 เมษายน 2455 ที่หมู่บ้านโพนทองตอด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เมื่อจบการศึกษาป.4 ได้บวชสามเณรแล้วศึกษานักธรรมตรีจนจบต่อจากนั้นก็เดินธุดงค์ไปตามชายแดนในสถานที่ต่างๆ เพื่อเรียนวิชากับครูบาอาจารย์ในจังหวัดสุรินทร์หลายรูปพอถึงวัยหนุ่มท่านก็ลาสิกขาออกมาเป็นบรรพชิตอยู่ที่บ้านเกิดหลายสิบปี จากนั้นได้เข้าพิธีอุปสมบทอีกครั้งเมื่อปี 2531 ขณะอายุ 76 ปีโดยมีพระอุปัชฌาย์คือพระครูพัทยานคุณ หลวงพ่อประเสริฐ วัดดาราธิวาสอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ พระอธิการสุรินทร์ปัญญาโรเป็นพระกรรมวาจารย์พระสุพจน์เตชโพลเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ส่วนลำดับศักดิ์หลวงปู่มีฐิตสาโรเจ้าอาวาสวัดโพนทองเพิ่งได้รับโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชในราชทินนาม พระราชมงคลวัชรินทร์สุจินธรรมวิจิตรมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสี เมื่อปีที่แล้วในช่วงที่ท่านอายุได้ 111 ปี ล่าสุด 5 มกราคม 67 เวลา 16 นาฬิกานายวรวิทย์ทองไทยนันท์ผอ.สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ นายจำนงสมรูปปลัดอำเภอกาบเชิง นายสิริชัยตันติรัตนานนท์นายกอบต.ด่าน และนายสิริวุฒิวงศ์เจริญกำนันต.ด่าน พร้อมกับศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนได้ร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมพิธีบำเพ็ญกุศลศีลสังขารหลวงปู่มีฐิตสาโรอดีตเจ้าอาวาสกิติมศักดิ์วัดโพนทอง โดยมีเจ้าคณะอำเภอกาบเชิงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีด้วยบรรยากาศที่เศร้าสลด โดยในวันนี้ 6 มกราคม 68 เวลา 16:30 น.จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสรงศพพระราชมงคลวัชรินทร์หรือหลวงปู่มีฐิตสาโรโดยมีพระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีสรงน้ำสรงศพ และในวันที่ 12 มกราคม 68 จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพสรีรสังขารพระราชมงคลวัชรินทร์หรือหลวงปู่มีฐิตสาโรต่อไป ติดตามข่าวสารทันทุกเวลาได้ที่ TMK28 Channel